ครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านก่อนเลยนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปดีๆ เกี่ยวกับการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์และต้องขอบคุณอีกสักครั้งนะฮะที่เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เข้าใจนะฮะระบบการติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับ และไว้วางใจทางทีมงานของผมได้นำรถมาอัปเกรดระบบเครื่องเสียงออกไปนะครับ ต้องขอบคุณนะครับนะครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้นะครับทีมงานของผมนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะครับ ที่นำรถ Honda นะฮะ HRV เจ้าตัว อี แอล นะครับได้ทางทีมงานของผมได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ เป็นชุดยอดนิยมทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีภายในผู้โดยสารโดดเด่นและชัดเจนมากนะครับผมนะฮะเราจะติดตั้งนะครับบริเวณชุดหน้ากับชุดหลังนะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นและเสริมไปด้วยพลังเบสที่มีมิตินะครับ เจ้าตัว sub box ของค่าย Alpine โดดเด่นและชัดเจนทีเดียวนะครับ เราจะติดตั้งเจ้าตัว sub box ตำแหน่งไหนนะครับ เบสไม่จม เบสไม่หาย เบสมีมิติ Base ล่องหนตามมาชมด้านในเพราะผมนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมบริเวณแผงประตูหน้าด้านซ้ายนะครับ นี่นะฮะในรถ HRV นะครับเจ้าตัว อี แอล นะครับ เพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวตรงนี้นะฮะที่เพื่อนสมาชิกเห็นตรงนี้จะเป็นของเดิมนะฮะผมมาถ่ายเบื้องหลังให้ดูกันก่อนนะครับแล้วทำไมทีมงานของผมนะฮะถึงเน้นนักเน้นหนาในการติดตั้งแผ่น damp นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจอย่างละเอียดทีเดียวนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ออกเนี่ย นะครับซึ่งเป็นพลาสติกบางๆนะครับมีการสั่นสูงมากทีเดียวและค่า reflection คือเสียงสะท้อน ตรงนี้มากนะครับเราแบนทิ้งเราไม่ต้องการนะครับแล้วจะติดตั้งแผ่น damp ที่มีคุณภาพผมบอกได้เลยว่าไม่พ้นของยี่ห้อแคริเบตแน่นอนนะครับและทีมงานของผมเรามีเทคนิคมีเคล็ดลับนะฮะให้เจ้าแผ่น damp นะครับกับโครงสร้างซึ่งเป็น โลหะใช่ไหมครับให้เขายึดเกาะกันได้ดีทีเดียวนะครับและเปลี่ยนเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่นะครับเรามีเทคนิครูปแบบไหนให้ได้รายละเอียดชิ้นดนตรีเพลงเพราะๆทีเดียวตามมาชมช่วงหน้าเลยนะครับ ครับ เพื่อนสมาชิกครับขั้นตอนต่อไปนะครับในรถ Honda HRV นะครับเจ้าตัว อี แอล คันนี้นะฮะนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะฮะมาชมนะครับเคล็ดลับและเทคนิคนะครับในการออกแบบนะฮะติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะฮะและติดตั้งแผ่น damp นะครับเราติดตั้งลักษณะไหนนะครับให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีเพลงเพราะๆโดดเด่นและชัดเจนทีเดียวตามมาชมนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับทุกๆรีวิวนะครับทุกๆคลิปเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะครับทีมงานของผม นะครับได้ทำการติดตั้งแผ่น damp นะฮะโดยเลือกแผ่น damp ตัวนี้นะครับของยี่ห้อแคริเบตซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับและทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยม นะฮะและ damp เข้าไปนะครับ เมื่อช่วงที่แล้วนะครับที่ผมบอกเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับนะฮะทีมงานของผมนะครับเรามีเทคนิคเคล็ดลับนะครับในการติดตั้งแผ่น damp นะครับกับบริเวณแผงประตูซึ่งเป็นโลหะใช่ไหมครับให้เขายึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศนี่นะฮะเพื่อนสมาชิกครับที่เพื่อนสมาชิกเห็นตารางหมักฮอตตรงนี้นะฮะตรงนี้คือเทคนิคนะครับในการสร้าง enforcement นะครับบริเวณทั่วแผ่น damp ทีเดียวนะครับเพื่อให้เจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างเขายึดเกาะกันแน่นหนานะครับและดูสิครับเพื่อนสมาชิกความยืดหยุ่นตัวของเขานะครับสูงมากทีเดียวในการยึดเกาะกับโครงสร้างขึ้นรูปนะครับขึ้นลายนะครับสวยมากและลดค่า reflection คือเสียงสะท้อนและการสั่นได้อย่างสูงเห็นไหมครับอ่าเพื่อนสมาชิกลองดูดิครับลองย้อนไปนิดนึงแล้วเพื่อนสมาชิกจะเห็นก่อนติดตั้งนะครับซึ่งเป็นแผ่นพลาสติกบางๆเป็นฟองน้ำบางๆครับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการซับเสียงอ่าซับเสียงนิ่งจริงๆนะครับผมขอย้ำอีกสักทีหนึ่งนะครับเพื่อนสมาชิกปึ๊บเห็นไหมครับการซับเสียงเขาได้ดีเยี่ยมนะครับนะฮะส่วนที่สองนะครับผมจะมาพูดถึงเจ้าลำโพง MidRange กันบ้างนะครับในการออกแบบตรงนี้นะครับเพื่อนสมาชิกบางท่านนะฮะอาจจะไม่คำนึงถึงนะครับในการติดตั้งนะครับเราเอาลำโพงชุดใหม่ใส่เข้าไปเดินสายคือจบอันนี้มันไม่ใช่นะครับผมบอกได้เลยได้เสียงไหมได้ได้แค่ระดับหนึ่งนะครับก่อนทางทีมงานของผมจะติดตั้งเจ้าลำโพงเสียงกลางตัวนี้นะครับทีมงานของผมนะครับจะทำการออกแบบเจ้าตัว spacer เห็นไหมครับก่อนติดตั้งออกแบบเจ้าตัว spacer เพื่ออะไรนะครับเพื่อลดเสียงนะครับบริเวณตกกระทบนะฮะหรือว่าค่า incident บริเวณเบาะหรือคอนโซลตรงนี้มีผลเกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับนี่นะฮะเพื่อนสมาชิกนะฮะออกแบบรถแต่ละรุ่นแต่ละค่ายนะครับในการออกแบบเจ้าตัว spacer แตกต่างกันไปอย่างเช่นวันนี้นะครับในการออกแบบเจ้าตัว spacer นะครับให้เหมาะสมในรถ Honda เจ้าตัว HRV นะครับ อี แอล คันนี้นะครับและติดตั้งนะครับเจ้าลำโพงเสียงกลางเข้าไปในตำแหน่งเดิมและตามไปด้วย Extra Link เพื่อลดความสูญเสียเสียงนะครับตรงนี้คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งนะครับเพื่อให้มีเวทีเสียงมิติดีๆฟังแล้วเพราะฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายต้องติดตั้งให้ได้มาตรฐานแบบ Overhorn Sound และทุกอย่างนี้นะครับครับเพื่อนสมาชิกครับผมที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ด้านซ้ายมือผมตรงนี้เป็นแผงประตูหลังนะครับในรถ Honda HRV เจ้าตัว อี แอล นะครับเพื่อนสมาชิกครับทีมงานของผมนะครับเราติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ลักษณะไหนนะครับถึงเพื่อนสมาชิกนะครับกลับมานะครับที่ร้านผมและมาอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมทุกอย่างนะครับมีเทคนิคมีขั้นตอนนะครับและมองข้ามไม่ได้นะครับหลายๆขั้นตอนทีเดียวตามมาชมนะครับเพื่อนสมาชิกครับอย่างนี้นะครับผมขออธิบายก่อนเลยลำดับแรกในการปูพื้นฐานนะครับบริเวณที่แผงประตูนะครับทีมงานของผมเราเลือกแผ่น damp ที่มีคุณภาพของยี่ห้อเคเดเบสซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับและทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะครับนะฮะทีมงานของผมเรามีเทคนิคนะครับให้เจ้าแผ่น damp นะครับกับโครงสร้างบริเวณที่แผงประตูซึ่งเป็น โลหะใช่ไหมครับให้เขายึดเกาะกันได้ดีตามมาชมนะครับอ่ะผมขออธิบายแผ่น damp ก่อนนะครับเราเลือกแผ่น damp ที่มีคุณภาพของยี่ห้อเกเรเบตนี่นะฮะผู้สมาชิกสังเกตไหมครับที่ขึ้นตารางหมักฮอตตัวนี้นะฮะนี่แหละครับโดยทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่นเพื่อเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างนะครับให้เขายึดเกาะกันได้ดีทีเดียวนะครับเห็นไหมฮะและลดค่า reflection คือเสียงสะท้อนไงครับและการสั่นได้อย่างสูงมากทีเดียวนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าแบนทิ้งไม่ต้องการนะครับเพื่อนสมาชิกครับที่ผมเน้นนักเน้นหนาในการติดตั้งแผ่น damp ตรงนี้นะครับนะฮะผมใช้เจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่ให้เขาทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นทีเดียวให้เสียง mid bass ที่ดีเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นการซับเสียงนะครับผมบอกเลยฮะขออนุญาตนะครับเห็นไหมครับนิ่งจริงๆนะครับสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอ่าเรามาดูนิดนึงนะครับผมบอกเลยว่าทุกขั้นตอนผมไม่มองข้ามนะครับเกี่ยวกับช่องเป๊กก็ดีนะครับโดยทางทีมงานของผมจะหลีกเลี่ยงนะครับเกี่ยวกับคัตเตอร์นะครับจะไม่นำมาควานนะครับมาแยงมาแบบมากรีดมาอะไรนะฮะผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับนะครับโดยทางทีมงานของผมเรามีอุปกรณ์นะครับในการเจาะช่องเป๊กโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งในการเจาะเห็นไหมครับสวยทีเดียวนะครับตรงนี้สังเกตได้เลยนะครับอ่านะครับตรงนี้คือเทคนิคนะครับต่อไปส่วนที่สองนะฮะเรามาดูกันบ้างนะครับที่เพื่อนสมาชิกนะครับได้มาอัปเกรดนะครับผมและอยากได้เพลงเพราะๆนะครับทุกอย่างนะครับผมบอกเลยว่ามีเทคนิคนี่อ่ะเรามาชมกันเลยเพื่อนสมาชิกครับอ่ะอย่างนี้นะครับผมขออธิบายก่อนเลยนะครับก่อนติดตั้งเจ้าลำโพงเสียงกลางหรือเจ้าลำโพง MidRange ตัวนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับอาจจะไม่ให้ความสำคัญมีลำโพงปุ๊บติดตั้งปุ๊บเดินสายคือจบผมบอกได้เสียงไหมได้แน่นะครับแต่ได้แค่ระดับหนึ่งนะครับจะไม่มีมิตินะครับรายละเอียดเสียงตรงนี้นะครับยังไม่โดดเด่นนะครับอยากโดดเด่นอยากมีมิติเสียงเพราะๆใช่ไหมครับมาชมต่อเลยนะครับอธิบายอย่างต่อเนื่องเพื่อนสมาชิกครับตรงนี้นะฮะโดยทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ได้ทำการออกแบบนะครับเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมนะครับในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับในการออกแบบนะครับตรงนี้แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับออกแบบเจ้าตัว spacer ให้เหมาะสมนะครับในรถ Honda HRV เจ้าตัว อี แอล นะครับมีความสำคัญนะครับเพื่อลดค่า Incident นะครับนะครับเพื่อนสมาชิกบางท่านนะถามผมว่าค่า Incident คืออะไรน้องผมขออธิบายอย่างนี้นะครับเราปิดนะครับเสียงที่ตกกระทบนะฮะบริเวณเบาะนะครับหรือว่าบริเวณคอนโซลกลางตรงนี้มีผลนะครับเห็นไหมฮะเสียงรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับและติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับและตามไปด้วยนี่นะครับ Extra Link นะครับเพื่อลดความสูญเสียของเสียงหลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไปนะครับเพื่อนสมาชิกครับบริเวณชุดหลังตรงนี้นะครับผมอธิบายเสร็จแล้วนะครับนะครับผมขอเสริมนิดนึงนะครับ เอ่อเจ้าลำโพง MidRange ตัวนี้เวลาติดตั้งเราจะติดตั้งในตำแหน่งเดิมแล้วไม่สามารถ เคลื่อนย้ายได้เห็นไหมครับมาอยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้นะครับเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับโดยทางทีมงานของผมนะครับผมบอกเลยครับเราจะไม่หยุดนิ่งนะครับเราจะพัฒนานะครับนะฮะนำเทคนิครูปแบบใหม่ๆนะครับผมเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อให้เพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับ มีมิติในการฟังเพลงเพลงเพราะๆใช่ไหมใช่ไหมครับมาร้านผมจบเกี่ยวกับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงและเป็นราคาที่จับต้องได้ผมบอกได้เลยนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงบริเวณชุดหลังนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับทางทีมงานของผมได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Honda HRV คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับที่กำลังติดตามรีวิวนี้อยู่เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับพลังเบสนะฮะที่มีมิติและรายละเอียดชิ้นดนตรีเพลงเพราะๆ ฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าผมขออนุญาตเปิดเสียงนิดนึงนะครับ
I know you need a friend, someone you can talk to, who will understand what you're going through. When it comes to love, there's no easy answer. Only you can say what you're gonna do. I heard you on the phone. You took his number, said you weren't alone, but you'd call him soon. Isn't he the guy, the guy who left you crying? Isn't he the one who made you blue? When you remember those nights in his arms, you know you gotta make up your mind.
เพื่อนสมาชิกครับ เป็นไงกันบ้างนะฮะเห็นไหมครับเวลาเราฟังนะครับผมรายละเอียดชิ้นดนตรีโดดเด่นและชัดเจนมากเวลาเราฟังเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายมากจริงๆนะครับฟังแล้วรู้สึกเพลิดเพลินนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับและเสียงนักร้องนะครับมีความลงตัวจริงๆภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Honda HRV นะครับคันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเหมือนเจ้าของรถคันนี้นะครับอย่าลืมนะครับแวะมาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์จะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับสวัสดีครับผม